ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนัก พบสาเหตุคนไทยป่วยจำนวนมาก พร้อม หก วิธีป้องกันตัวเอง ข้อมูลจากกองระบาดวิทยา กรมควบคุมโรค ระบุสาเหตุที่คนไทยติดเชื้อ และป่วยเป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งมาจากการไม่มีภูมิคุ้มกัน และสาเหตุที่ไข้หวัดใหญ่ยังคงมีอัตราการป่วยพุ่งสูง มาจาก สาม ปัจจัยคือ อยู่ในรอบการระบาดฤดูฝน การสวมหน้ากากอนามัยลดลง ไม่เหมือนในอดีตที่มีโควิดระบาด และปริมาณความเข้มข้นของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ในร่างกายที่มีมากกว่าโควิด เนื่องจากผลพวงของการติดเชื้อโควิดที่ผ่านมา คนอาจมีภูมิคุ้มกันโควิด แต่ไม่มีภูมิคุ้มกันไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นกลไกของการแข่งขันตามธรรมชาติของเชื้อไวรัส อาการของไข้หวัดใหญ่ในรอบการระบาดปัจจุบันคือ มีไข้สูงตั้งแต่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไป ปวดศีรษะและปวดตามร่างกาย หนาวสั่น อ่อนเพลีย คัดจมูก น้ำมูกไหล ไอแห้ง และเจ็บคอ ในบางรายอาจมีอาการระบบทางเดินหายใจผิดปกติ เช่น หลอดลมอักเสบ รวมถึงหูชั้นกลางอักเสบ และไซนัสอักเสบ นอกจากนี้ยังพบอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ สายพันธุ์ที่ระบาดทั่วไปคือสายพันธุ์ A และสายพันธุ์ B ซึ่งไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ที่พบบ่อยคือ เอช วัน เอ็น วัน เอช ที เอ็น ทู ส่วนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ที่พบบ่อยคือสายพันธุ์วิกตอเรีย ยามากาตะ ส่วนสายพันธุ์ C ติดเชื้อมักไม่แสดงอาการ จึงทำให้ไม่เกิดการระบาด แนะนำวิธีการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ สอง ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ หลอดดูดน้ำ ช้อนอาหาร สาม ไม่คลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการไข้หวัด หรือถ้าจำเป็นควรใส่หน้ากากอนามัย สี่ รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ และใช้ช้อนกลาง ห้า หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนแออัด หก ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ที่สำคัญคือ ควรใส่หน้ากากอนามัย หากจำเป็นต้องอยู่ในสถานที่แออัด หรือมีความเสี่ยงในการติดเชื้อค่ะ เอินเวย์เลือกใช้ตำรับเหลียนฮัวชิงเวิน ซึ่งประกอบด้วยสมุนไพรจีน สิบสาม ชนิด ใช้บรรเทา หก อาการในหนึ่งเดียว จากไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ที่มีอาการไข้ ปวดเมื่อยตามร่างกาย คัดจมูก น้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ มีจำหน่ายตามร้านขายยาชั้นนำ ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า